เป้ย ปานวาดเปิดตัวสมาชิกใหม่ น้องปาลินหลงหนักมาก เป้ย ปานวาดนักแสดงสาวมากฝีมือที่ตอนนี้ขอโฟกัสชีวิตครอบครัวอย่างเต็มที่ มักจะออกมาโพสต์โมเมนต์น่ารักน่ารัก ของลูกๆบนอินสตาแกรมส่วนตัวเพนเวิร์ด เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับใจละลายไปตามๆกัน ล่าสุดสาวเป้ยได้โพสต์เปิดตัวสมาชิกใหม่ของบ้าน โดยเผยโมเมนต์น่ารักน่ารักที่น้องปาลินอุ้มสมาชิกใหม่ พร้อมแคปชั่นระบุว่ามีเด็กอยากเลี้ยง สมาชิกใหม่ของบ้านเป้ยคือแมว สมาชิกใหม่ของบ้านเป้ยนั้นไม่ใช่ใครอื่น คือแมวนั่นเอง น้องปาลินหลงแมวตัวนี้หนักมาก ถึงขนาดอุ้มแมวด้วยท่าทางที่น่าเอ็นดู และดูมีความสุขสุดๆ ทั้งนี้เป้ยได้โพสต์ภาพและคลิปของน้องปาลินกับแมว พร้อมกับแคปชั่นที่บอกว่ามีเด็กอยากเลี้ยง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรักและความผูกพันของน้องปาลินกับแมวตัวนี้ มุมมองของชาวเน็ต หลังจากที่เป้ยโพสต์ภาพและคลิปของน้องปาลินกับแมว ชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยส่วนใหญ่แสดงความชื่นชมในความน่ารักของน้องปาลิน และความน่ารักของแมว บางคนก็แซวว่าน้องปาลินหลงแมวมาก ส่วนบางคนก็บอกว่าแมวตัวนี้โชคดีมาก ที่ได้น้องปาลินเป็นเจ้าของ นอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตบางส่วน ที่ตั้งข้อสังเกตว่าเป้ยอาจจะเลี้ยงแมวตัวนี้ เพื่อให้น้องปาลินมีเพื่อนเล่น และเพื่อช่วยให้น้องปาลินมีความสุขมากขึ้น สรุป เป้ย ปานวาดได้เปิดตัวสมาชิกใหม่ของบ้าน ซึ่งก็คือแมวตัวหนึ่ง น้องปาลินหลงแมวตัวนี้หนักมาก และดูมีความสุขสุดๆ ชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็น และชื่นชมในความน่ารักของน้องปาลินและแมว แสดงให้เห็นว่าเป้ยเลี้ยงลูกได้ดี และน้องปาลินมีความสุขกับการมีแมวเป็นเพื่อนเล่น